ตรงนี้กำแพงนะเลยไปไหนก็ได้
ไปไปก็ตัดไปยังเขาเป็นหม้อนอกเลย อาจารย์จะลงตรงไหน
ลงที่แพลงที่แพ
เทียบที่แพเลย อ๋อแล้วโอ้หมาใครให้เข้าเนี่ย เอาข้างเข้าข้างเข้า ข้างแปะเลย
เดี๋ยวระวังพออยู่นั่งอยู่กันก่อน เพราะเดี๋ยวก็จะไม้กลับอีก อ่าเดี๋ยวพอขยับ เอาเอางี้ก็ได้มั้งพอ
โนะโนะ
แล้วก็เอาไม้มาวางเรียงไว้ก่อนเดี๋ยวก็มาทำอีกไหมเนี่ย
หมอหมอไปเดี๋ยวไป ไปที่วัดให้หน่อยเด็ไปเอากางเกงยีนที่หมวดแขวนอยู่ตรงปลายที่นอนเองอ่ะมีกระเป๋าตังค์หมวดอ่ะเอามาด้วย
เพราะว่าเขาจะกลับตอนไหนก็ไม่รู้เสร็จแล้วเขาเสร็จ
เดี๋ยวหมวดจะตีขึ้นไปเชียงใหม่เอารถไปไปให้เขาไปเปลี่ยนรถมาก่อน เออไปหนึ่งไปเดี๋ยวไปตอนเย็นเนี่ยแล้วก็พรุ่งนี้ก็มาละเช้ามา เอา
เขามาไปสองเที่ยวแล้วเที่ยวนี้เขาจะมาอีกรอบหนึ่ง
ไม่ได้ให้อาจารย์ไปฝากเรียนเรียนโสตศึกษาหน่อย ตั้งฮะ เดี๋ยวเอามา เอา
ตูไม่ล็อกแล้ววันนี้
เอาส่งส่งมาเลยเดี๋ยวเรามาเอามากองมาก่อนเดี๋ยวก็นี่ครับ เดี๋ยวเข้าห้องนี้ฮะ เป็นรอยขึ้นไปแล้วก็ขึ้นมา
ในห้องมันก็เสียเยอะเลยอ่ะพวกรถตีอะไรก็
หนูเอาเข้าไปไว้ในห้องอะจมน้ำไปเลย
เออ
นี่หนูก็ยังออกมา เฮ้ยเขาเจ๊คนนี้ไม่ขายของใจ
จานสองตัวแล้วนะงูอ่ะ
เฮ้ย
มาจะเข้า
ตรงไหน
เนี่ยค่ะเต็นท์นะคะ
อ๋อ
แล้วออกไปทำไมอะเต็นท์อะ ฮะ
เดินเอาอะไรเขียว
จะออกไปทำไม
เอ๊ะตอนนี้เถอะจัดการเถอะเอาเอาเรื่องก่อน
การงู
แล้วรู้ไงผมไม่กลัว
โอ้แล้วจะเอาอะไรเหลือเนี่ยหนังสือหมดเลยอ่ะ
เอาบุญเนี่ย
ไอ้โต๊ะโต๊ะที่มันหนุนมันมันยุ่ยไง
ยก
ร่วงมาหมดเลยอ่ะ
อันตรงนู้น ถ่ายรูปนะมันท่วมขนาดนี้จะทำไง
ไปนอนวัด
อ๋อไม้ไปนู่นเหรอ เอ๊ะก็เอาเรือไปนู่นดีกว่ามั้ง
นั่ง
ร้านเนี่ย
อ่านั่งร้านก็มานี่เลย
ไปใจเรือเลย
โอ้ไม่ได้นะ
น่าเล่นตรงนี้ค่ะอาจารย์นะ
หูดำอ่ะ หูดำเลย
ไปเลยไปเลย ไปไปไป ไป
คอย นี่
อาจารย์เข้ามาก่อน
คำนวณบนเขียนทำไงจะบรรลัยเหมือนกันเด้
เด็กวัดเด็กวัด ที่นี่เราเกี่ยวช้อนไปไหน อ๋อ แล้วพระพระเป็นคนที่นี่คนไหน อุบล
ลงผมผมผมหยุดไปหลายวันเลย
อยู่ทันทีนะ มองวะมองลากเข้ามานี่เดี๋ยวมองวะ ไม่รู้เรื่องอะไรนะ
โอ้ตายแล้วลง
โอ้ตั้งในตัวเขาจะไม้พาด ไม้กระเดิดไม้กระเดิด
นี่ขายยังไม่รู้
งั้นมันน้ำลึกขนาดคอเลยเนี่ย
โอ้โหปล่อยแล้วใช่ไหม
เราจะอยู่ไม่ได้ตอนเนี้ย
จมน้ำ
ของผมเนี่ยอยู่ แต่ผมท่วมแล้ว พื้นพื้นระเบิดแล้วตอนนี้
ที่ทำงานเลยที่ไหน
เอ้ยอยู่นี่นี่อยู่นี่เด็กอยู่นี่เด็กอยู่นี่
ที่วัดนะครับ
ไม่คู่ข้างด้วย
นี่ไงบนนี้มีบนนี้มีเนี่ย
ที่วัดมันไม่รู้ เรียบร้อยนี่ถ่ายนี่นะนี่ จะเห็นหลังคา นี่ถ่ายนี่นะนี่ จะเห็นหลังคา